ประกาศิตราชามังกร บทที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ คุณแค่อยากนอนกับฉัน จู้หลิงกลอกตาไปที่เฉินปิง อย่าภูมิใจนักคุณดูถูกฉันและทุบตีฉันด้วยซ้ำ ฉันจะจำความเสียใจนี้ไว้ แต่ในเมื่อฉันแพ้ฉันจึงต้องสัญญาบางอย่างกับคุณ คุณต้องการไหมแม้ว่าฉันจะไม่รู้วิธีการเรียนรู้การหลอมรวมไฟ แต่พ่อของฉันก็ทำได้ พี่สาวอาวุโสผู้นำนิกายเก่าตอนนี้บ้าไปแล้ว และเขายังอยู่ภายใต้การดูแลและไม่สามารถมองเห็นได้โดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าเขาจะรู้วิธีการทำก็ตามฉันไม่เห็นเขาเลย เฉินปิงพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง ไม่ต้องกังวลฉันมีวิธีพาคุณไปพบพ่อของฉันแม้ว่าฮั่วหยวนติงจะใช้ความสบายใจของพ่อเป็นข้ออ้างในการส่งคนมาปกป้องเขาและจัดขบวนเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเห็นเขาโดยบังเอิญ แต่ฉันก็สามารถหาได้วิธีแอบดูพ่อของฉัน ไม่มีใครรู้วิธีการนี้ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถพูดต่อหน้าผู้เฒ่าอยู่และคนอื่นๆได้ในตอนนี้ คืนนี้คุณมาหาฉันแล้วฉันจะพาคุณไปพบพ่อของฉัน ด้วยทักษะและความสามารถของคุณมาที่สำนักซีเอียนของเรา ฉันแน่ใจว่าคุณไม่ได้เป็นเพียงศิษย์ภายใน คุณสามารถเข้ามาได้ฉันเกรงว่าคุณจะให้เงินแก่ผู้เฒ่าหอยู่เป็นจำนวนมาก ใช่ไหม จู้หลิงมองไปที่เฉินปิงแล้วพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ ในความเป็นจริงเธอได้เห็นแล้วว่าความสามารถของเฉินปิงไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเขาจะยอมจำนนต่อผู้อาวุโสและถูกเขาพาเข้ามาได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นผู้เฒ่าหออยู่ยังโลภเงินซึ่งทุกคนก็รู้จัก จุดสำคัญกว่านั้นคือสาวกส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเทคนิคการหลอมรวมไฟขั้นสุดยอดมาก่อนด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดแล้วเป็นเรื่องยากอยู่แล้วที่จะเชี่ยวชาญไฟขั้นสูงสุด และสาวกเหล่านี้ไม่ต้องการการผสมผสานไฟขั้นสูงสุด ผู้ที่ต้องการการผสมผสานของไฟขั้นสูงสุดจะต้องเชี่ยวชาญไฟขั้นสูงสุดอย่างน้อยสองประเภท เมื่อเห็นว่าจู้หลิงมั่นใจเฉินปิงก็ทำได้เพียงยิ้มและพูดว่า ฉันมาที่นิกายจื่อเอี้ยนเพียงเพื่อติดตามผู้นำนิกายเก่าเพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการหลอมไฟ ฉันไม่มีเจตนาอื่นใดอย่างแน่นอน คุณบอกฉันไหม เมื่อกี้คุณใช้ไฟแบบไหนมันดูทรงพลังมาก จู้หลิงถาม ไฟที่ใจกลางโลก เฉินปิงกล่าว ไฟที่ใจกลางโลก จูหลิงตกตะลึงแล้วส่ายหัว ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน มีไฟหลายประเภทในโลกนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะได้ยินมันทั้งหมด ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับไฟของนิกาย ซีเอียนของคุณฉันไม่เคยได้ยินหรือเห็นมันมาก่อน เฉินปิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยส่งคอไฟของโลกบางส่วนให้ฉันและให้ฉันปรับแต่งมันได้ไหม จู้หลิงถามอย่างระมัดระวัง ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จะปรับแต่งมันด้วยไฟขั้นสูงสุด ท้ายที่สุดแล้วทุกเปลวไฟที่กลั่นกรองแล้วนั้นมีค่ามาก ยิ่งไปกว่านั้นจู้หลิงและเฉินปิงพบกันโดยบังเอิญและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ทำไมพวกเขาถึงส่งต่อให้คุณ พี่สาวไม่ใช่ว่าฉันตระหนี่และไม่อยากส่งต่อให้คุณขัดเกลา เพียงเพราะไฟที่อยู่ใจกลางโลกนั้นรุนแรงมากจนคุณไม่สามารถขัดเกลามันได้เลย บางทีไฟสุดท้ายทั้งสองดวงในร่างกายของเจ้าจะถูกไฟจากใจกลางโลกกลืนกินไปก็คุ้มค่าที่จะสูญเสียไป แต่มีวิธีที่จะส่งไฟจากใจกลางโลกไปได้ คุณซึ่งสามารถลดความเข้มข้นลงและทำให้คุณปรับแต่งได้ง่ายขึ้น ฉันจะทำอย่างไรบอกฉันเร็วๆนี้ จูหลิงถามอย่างสงสัย การฝึกฝนสองเท่าพี่สาวจูหลิงและฉันเป็นการฝึกฝนแบบคู่ รัศมีทั้งสองของเราสามารถผสานเข้าด้วยกันได้ เมื่อไฟในใจกลางโลกรู้สึกถึงรัศมีของฉัน จะไม่มีการต่อต้านที่รุนแรงเกินไป จะขัดเกลาได้ง่ายกว่าไม่มีวิธีอื่นนอกจากวิธีนี้ ทันทีที่เฉินปิงพูดจบจู้หลิงก็กลอกตาใส่เขา เจ้าคนเลวทรามหากคุณต้องการนอนกับฉันบอกตรงๆแล้วคุณยังมีข้อแก้ตัวมากมาย ฉันไม่อยากให้มีไฟในใจกลางโลกและฉันจะไม่ยอมให้คุณนอนกับฉัน จู้หลิงคิดว่าเฉินปิงจงใจแก้ตัวเช่นนั้น เพียงเพื่อนอนกับตัวเอง คุณไม่ต้องการฉันยังไม่ต้องการให้ เฉินปิงตะคอกอย่างเย็นชาหันหลังกลับและจากไป จำไว้ว่าอย่าลืมมาหาฉันตอนกลางคืน จูหลิงเตือนเฉินปิง เฉินปิงไม่ได้พูดอะไรแต่เดินออกจากสนามของจูหลิง บทที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อย่าก่อปัญหา ไม่นานหลังจากที่เฉินปิงเดินออกจากสนามหญ้าของจู้หลิงเขาก็เห็นผู้เฒ่าอยู่ติดตามเว่ยชิงแต่จริงๆแล้วกำลังรอเขาอยู่และไม่จากไป น้องชายทำไมพี่สาวจู้หลิงถึงขอให้คุณอยู่ต่อล่ะ เธอจะไม่เปลื้องผ้าเพื่อคุณจริงๆหรือ เว่ยชิงพูดติดตลกหลังจากเฉินปิง หุบปาก ผู้เฒ่าอยู่จ้องไปที่เว่ยชิงแล้วพูดกับเฉินปิง ผู้หญิงคนโตก็เป็นคนที่น่าสังเวชเช่นกัน ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้เธออับอาย ผู้เฒ่าอยู่ไม่อยากให้เฉินปิงทำให้จู้อับอาย หลิงถ้าจู้หลิงเปลื้องผ้าและเต้นจะมากเกินไปหน่อย ฉันเข้าใจแล้ว เฉินปิงพยักหน้า ในขณะนี้สาวกของสำนักจื่อเอี้ยนรีบเข้ามา ผู้อาวุโสอยู่ผู้นำสำนักฮั่วกำลังรออยู่ในห้องประชุมและต้องการให้ผู้อาวุโสทุกคนไปที่ห้องประชุมทันที ฮั่วหยวนติงคนนี้จะทำอะไร เว่ยชิงได้ยินดังนั้นก็ขมวดคิ้วทันที ใบหน้าของผู้เฒ่าอยู่เปลี่ยนไปเล็กน้อย มีการประชุมกระทันหันในเวลานี้ เป็นเพราะเรื่องฮั่วตงหรือเปล่า อัญญประกาศคู่ ผู้เฒ่าอยู่ฉันไม่รู้ว่าทำไมผู้นำนิกายเพิ่งขอให้คุณไปทันที ลูกศิษย์บอก ตกลงฉันจะไปที่นั่นทันที ผู้เฒ่าหยูพยักหน้า จากนั้นเขาก็เตือนเว่ยชิงและเฉินปิง กลับไปที่คฤหาสน์และ อย่าวิ่งหนีเมื่อฮั่วตงกลับมาเขาจะสถาปนาอำนาจของเขาในประตูซีเอียนอย่างแน่นอนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ชิงพยักหน้า ผู้เฒ่าหยูเดินกลับไปขณะที่เว่ยชิงติดตามเฉินปิงกลับบ้าน แต่ทันทีที่ฉันเดินไปที่ประตูคฤหาสน์ ฉันเห็นคนมากมายล้อมรอบประตู ผู้นำในหมู่พวกเขาคือฮั่วตงและข้างๆฮั่วตงคือหลิวซื่อตงที่กำลังพิงไม้ค้ำยัน หลิวซื่อตงยังไม่หายดีและต้องใช้ไม้ค้ำยันเพื่อพยุงการเคลื่อนไหวของเขา เฉียนซิ่วและสาวกอีกสิบคนยืนเฝ้าที่ประตูเพื่อเผชิญหน้ากับฮั่วตง เฉียนซิ่วคุณฉลาดขึ้นเรื่อยๆหลายปีแล้วตั้งแต่ฉันหนีไปตอนนี้ผู้เฒ่าหูถูกขังคุณไม่มีเจ้านายและไม่มีใครพึ่งพาได้ หากคุณต้องการติดตามฉันฉันสัญญาว่าจะปล่อยให้คุณทำมันทุกคืน เมาแล้วฝัน ฮั่วตงมองดูเฉียนซิ่วด้วยสายตาปรารถนาแล้วถาม บ้าฮั่วตงคุณเป็นขโมยในทางที่ผิดไม่ช้าก็เร็วคุณจะถูกตอนและคุณจะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ เฉียนซิ่วถมน้ำลายอย่างหนัก เฉียนซิ่วคุณกล้าหาญมากตอนนี้พี่ชายฮั่วตงเป็นนายน้อยของนิกายจื่อหอยาน คุณกล้าพูดกับเขาแบบนี้เหรอ หลิวชี่ถงตะโกนใส่เฉียนซิ่ว เขาถูกไล่ออกจากนิกายจื่อเอี้ยนมานานแล้วเขาไม่ใช่ศิษย์ของนิกายจื่อเอี้ยนเลยเขาเป็นผู้นำนิกายเด็กสารเลว เฉียนซิ่วกล่าวอย่างเย็นชา ไม่ว่าฉันจะเป็นนายน้อยหรือไม่ ถ้าฉันต้องการเล่นกับคุณใครกล้าหยุดฉัน ฮั่วตงยกมุมปากขึ้นแล้วเอื้อมมือไปจับเฉียนซิ่ว เฉียนซิ่วต้องการหลบแต่พบว่าเธอถูกออร่าของฮั่วตงห่อหุ้มไว้และไม่สามารถขยับได้เลยตอนนี้เฉียนซิ่วตื่นตระหนก แต่เมื่อฮั่วตงกำลังจะจับเฉียนซิ่วก็มีร่างหนึ่งมายืนอยู่ตรงหน้าเฉียนซิ่ว ด้วยรัศมีที่พุ่งออกมาออร่าของฮั่วตงก็พ่ายแพ้ในทันทีและเฉียนซิ่วก็ได้รับอิสรภาพของเขากลับคืนมา ฮั่วตงตกตะลึงและมองไปที่คนตรงหน้า พี่ใหญ่ฮั่วตงผู้ชายคนนี้คือศิษย์ใหม่ของเฉิงปิงผู้เฒ่าหยู เมื่อหลิวซื่อตงเห็นเฉินปิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ฮั่วตงมองไปที่เฉินปิงยกมุมปากขึ้นแล้วพูดว่า คุณคือคนที่เอาชนะหลิวซื่อตงและกลายเป็นศิษย์ภายใน คุณดูค่อนข้างธรรมดา คุณกล้าเปรียบเทียบกับฉันไหม วันนี้ฉันจะทำพวกคุณทุกคนที่ไม่มั่นใจจะถูกทุบตีอีกครั้ง อัญญประกาศคู่ คุณคู่ควรที่จะแข่งขันกับฉันหรือไม่ ดวงตาของเฉินปิงเต็มไปด้วยความรังเกียจ ฮั่วตงไม่คิดว่าเฉินปิงจะก้าวร้าวขนาดนี้ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและรัศมีบนร่างกายของเขาก็ระเบิดอีกครั้ง นายน้อยใจเย็นใจเย็นหัวหน้านิกายบอกคุณแล้วว่าคุณต้องไม่ก่อปัญหาในช่วงสองวันที่ผ่านมา หัวหน้านิกายมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำในวันนี้ คุณไม่สามารถทำลายเรื่องใหญ่ได้ ในเวลานี้ศิษย์ที่อยู่ข้างหลังฮั่วตงเตือนเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อฮั่วตงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ระงับความโกรธในใจ เขารู้ว่าวันนี้จะมีการประชุมผู้อาวุโสเต็มชุด โดยหวังว่าจะเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ หากเกิดความขัดแย้งในเวลานี้เกรงว่าจะกระทบต่อการประชุมเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ บทที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แบล็กเมย์ เจ้าหนูฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าฉันแข็งแกร่งแค่ไหนไม่ช้าก็เร็ว และเฉียนซิ่วอีกไม่นานฉันจะปล่อยให้คุณปีนขึ้นไปบนเตียงและกรีดร้อง ฮั่วตงหัวเราะเยาะแล้วโบกมือ ซ้าย ใบหน้าของเฉียนซิ่วเปลี่ยนเป็นสีแดงแต่เธอดูทำอะไรไม่ถูก ผู้เฒ่าหูถูกจำคุกและเธอไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย ถ้าฮั่วตงบังคับให้เขามาเธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไร พี่สาวไม่ต้องกังวลตราบใดที่ฉันอยู่ที่จื่อหอยานเหมินหนึ่งวัน ฉันจะไม่ยอมให้ฮั่วตงแตะต้องคุณ เฉินปิงเห็นท่าทางสิ้นหวังของเฉียนซิ่ว เขาจึงปลอบใจเขา ขอบคุณน้องชาย เฉียนซิ่วกล่าวขอบคุณ เฉินปิงและคนอื่นๆเข้าไปในคฤหาสน์แล้วปิดประตูเพื่อป้องกันไม่ให้ฮั่วตงก่อปัญหา ในเวลานี้ในห้องประชุมของประตูจื่อเอี้ยน ผู้อาวุโสทุกคนก็อยู่ที่นั่น แม้แต่กรรมการพี่กับพี่ช่วยก็ไม่พลาด ผู้เฒ่าอยู่เห็นผู้เฒ่าทุกคนเรียกมา และเขาก็เดาเหตุผลได้แล้ว ฮั่วหยวนติงเหลือบมองทุกคนแล้วพูดช้าๆ ทุกคนพวกคุณทุกคนเป็นผู้อาวุโสของนิกาย จื่อเอี้ยนและคุณเป็นแกนนำของนิกายจื่อเอี้ยน ตอนนี้ปรมาจารย์นิกายเฒ่าเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ และเขามักจะทำร้ายผู้คนโดยไม่มีเหตุผลไม่มีทางที่จะฟื้นตัวได้เลย ฉันทำหน้าที่เป็นผู้นำนิกายมาระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ผู้นำนิกายเก่าคลั่งไคล้และไม่สามารถเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ ดังนั้นฉันอยากให้ผู้เฒ่าทุกคนแสดง มือของพวกเขาและลงคะแนนเราจำเป็นต้องเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ ถึงเวลาที่จะได้รับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ การได้รับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาและความสามัคคีของผู้เฒ่าของเรา คำพูดที่ไพเราะของฮั่วหยวนติงต่างก็เห็นด้วยแต่ผู้นำนิกายเก่ากลับไม่มั่นใจ อย่างไรก็ตามผู้เฒ่าของปุยไม่ได้พูดอะไรและมองดูผู้เฒ่าอยู่ทีละคน ฉันไม่เห็นด้วยไม่สามารถเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ได้และผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถเอาออกได้ในขณะนี้แม้ว่าผู้นำนิกายเก่าจะบ้าไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ การเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้และการนำผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ออกมาจะเป็นการไม่เคารพหัวหน้านิกายเก่า หากคุณต้องการเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนิกายเก่าพยักหน้า ผู้เฒ่าหยูปฏิเสธโดยตรงเขาไม่สามารถอนุญาตได้ฮั่วหยวนติงเข้าใจแล้วผนึกแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์ หากฮั่วหยวนติงได้รับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์พวกเขาก็จะไม่มีความแข็งแกร่งที่จะแข่งขันกับฮั่วหยวนติงอีกต่อไปจากนั้นฮั่วหยวนติงก็จะกลายเป็นผู้นำนิกายที่แท้จริง เมื่อถึงตอนนั้นเชื้อสายของผู้นำนิกายเก่าของพวกเขาจะถูกกำจัดอย่างแน่นอนและสาวกของนิกายจื่อเอี้ยนจะได้รับบาดเจ็บจำนวนนับไม่ถ้วน เมื่อเห็นผู้เฒ่าหยูปฏิเสธฮั่วหยวนติงก็ไม่โกรธเขารู้ผลลัพธ์นี้มานานแล้ว ผู้เฒ่าหยูฉันเข้าใจอารมณ์ของคุณแต่คุณต้องพิจารณาการพัฒนาของนิกายจื่อเอี้ยนด้วย นอกจากนี้ผู้เฒ่าฮูหากคุณเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์และรับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์จากนั้น นิกายจื่อเอี้ยนจะแสดงความยินดีกับคุณฮูผู้อาวุโสสามารถได้รับการอภัยโทษและไม่ถูกจำคุกเป็นเวลาสามสิบปี ฉันรู้ว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อาวุโสฮูคุณอยากเห็นพวกเขาถูกจำคุกเป็นเวลาสามสิบปีจริงๆหรือไม่ ฮั่วหยวนติงถาม ผู้เฒ่าอยู่ตกตะลึงจากนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่าอาจารย์ฮั่วคุณกำลังข่มขู่พวกเราอยู่หรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้ขู่แค่เตือนเท่านั้นคุณก็รู้ด้วยว่าผู้เฒ่าฮูมีสุขภาพไม่ดีถ้าเจ้าตายก่อนถูกจำคุกสามสิบปีเจ้าจะทนได้อย่างไร ฮั่วหยวนติงยังคงข่มขู่ผู้เฒ่าหูต่อไป เมื่อผู้อาวุโสอยู่ได้ยินสิ่งนี้เขาก็ลังเลเล็กน้อยและผู้อาวุโสคนอื่นๆของเชื้อสายของปรมาจารย์นิกายเก่าต่างก็เงียบ นี่เป็นโอกาสที่จะช่วยผู้เฒ่าฮูอย่างแท้จริงหากเขายอมแพ้ผู้เฒ่าฮูจะถูกจำคุกจริงๆเป็นเวลาสามสิบปี แต่ถ้าคุณเห็นด้วยกับฮั่วหยวนติงและเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ฮั่วหยวนติงก็มีแนวโน้มที่จะได้รับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์เมื่อผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์จำเจ้าของของมันได้ตำแหน่งของฮั่วหยวนติงในฐานะผู้นำของนิกายจะได้รับการยืนยัน ขณะที่ผู้เฒ่าหยูและคนอื่นๆกำลังลังเลทันใดนั้นลมแรงก็พัดมาตามมาด้วยอากาศเย็น